ก่อนเข้าไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันเลย โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมนะครับ ใน game Bee Swarm นะครับ วันนี้ก็มายืนเปิดคลิปตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยครับ เพราะว่าชื่อคลิปก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวพี่ จะมาบอกวิธีหานะครับ gumdrop นะครับ ซึ่งมีมากมายหลายวิธีมากเลยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีที่1นะครับ ก็คือวิธีการฟาร์มนะครับฟาร์มทั่วไปบน field นี่แหละนะครับ ตาม field ต่างๆนะครับ ก็คือมีโอกาสที่จะได้gumdrop นะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่โชค แล้วแต่ดวงของใครแต่ละคนกันไปนะครับ การฟาร์ม นะครับผมวิธีที่1นะครับโอเคต่อไปครับเป็นวิธีที่2นะครับ วิธีที่2เนี่ยก็คือให้เราดูตาม field นะครับ ก็มันจะมีใบไม้เด้งๆอยู่เนี่ยเห็นไหมประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่า leaf นะครับ ก็เดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยนะครับ มันก็จะมี item ออกมานะครับ ก็สุ่มเหมือนกันนะครับว่าจะได้อะไรนะเห็นป่ะเนี่ยใบไม้เด้งๆแบบนี้ฮะนะอันนี้ก็จะเป็นพวก sunflower อะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวพี่ลองมาตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็วิธีที่3นะครับก็คือการตี monster ทั่วไปนะครับ monster เนี่ยไม่ทั่วไปดิบางตัวก็ได้บางตัวก็ไม่ได้เนาะก็จริง ๆ แล้วครับก็เราก็พยายามตีทุกตัวอยู่แล้วนะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Battle Point หรือว่าเป็น item อื่นๆเดี๋ยวเราไปลองตีอีกตัวแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเป็น mantis กับหมาป่าแล้วกันนะครับ ว่าจะได้gumdrop เพิ่มขึ้นมาไหมนะครับ อันนี้ก็จะมี leaf ด้วยนะครับก็โอเคนะ mantis โอเค อะไรอ่ะไม่มีเลย นะครับ โอเคนะก็เรียบร้อยเก็บ token link อันเดียวนะครับ ก็เก็บรวบรวมเกือบทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปลองตีLadybug นะครับ Ladybug Ladybug โอเค นี่ไงเห็นป่ะ Ladybug ก็ได้อยู่นะครับเนี่ยวิธีหา นะครับก็คือตีมอนตีให้ทุกตัวนะตีไปทุกตัวเลยนะครับ ก็มีโอกาสได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยิ่งเป็นพวกKing Beetle หรือว่าGiant Bear นะครับ ก็น่าจะได้เยอะขึ้นต่อไปนะครับ ตีมอนแล้วอะไรแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้ก็จะได้มีที่น่าจะได้เลยครับ ก็เรียกว่าเป็นต้น gumdrop ก็คือต้นสีม่วงๆนะ อันนี้เดี๋ยวพี่ลองปลูกธรรมดานะครับ มันไม่ใช่ต้น gumdrop หรอกอ้าวไปโยน gumdrop ทำไมนะครับโอเค นี่ตรงนี้ปลูกต้นไม้นะครับเผอิญไม่ใช่ต้น gumdrop นะครับ <laughs> นะฮะ ก็ต้น gumdrop ก็จะเป็นต้นสีม่วงๆนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเราตีแตกแล้วเนี่ย ก็จะได้โทเค็นรูป gumdrop เยอะแยะเลยนะครับ ก็ให้วิ่งเก็บนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของต้นไม้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการไปที่เครื่องนะครับ ใช้เครื่องนะเพื่อผสมนะผลไม้ให้เป็น ตัว gumdrop แล้วกันนะครับ ก็อยู่ในห้องของACE นะครับ ACE นะก็คือเครื่องBlender ของเรานั่นเองนะครับ ก็นี่ฮะกดไปเลยครับ เลือกเมนู gumdrop นะครับ ก็จะใช้ไม่ใช่อันนี้นะครับ ก็จะใช้ผลไม้ 3 ชนิดนะครับ ก็คือบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ แล้วก็สับปะรดนะครับ ก็อย่างละ 3 ชิ้นในการ craft gumdrop 1 อันนะครับ ก็ใครมีผลไม้เหลือใช้หรืออะไรเงี้ยครับ หรือว่าต้องการดักได้ gumdrop เร็วๆ ก็เอาตัวนี้เลยก็ได้นะครับ ก็โอเคเป็นอีกวิธีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็วิธีต่อไปนะครับ ก็เป็นการได้จากเป็นรางวัลที่ได้จากการทำ quest ของGiant Bear นะครับ ก็อันนี้ค่อนข้างจะได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ พี่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วว่าได้จาก quest ที่เท่าไหร่บ้างนะฮะโอเค อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือได้จากผึ้งของขวัญนะครับผึ้งของขวัญของเรานั่นเองก็คือ Festive Bee นะครับ Festive Bee ที่เราซื้อมาจากTicket Shop นะครับหรือว่าได้ฟรีมาจากBee Bear นะครับช่วง Xmas นี่เองนะครับก็คืออีตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับผึ้งของขวัญแบบนี้ฮะแล้วก็มีโอกาสได้อยู่นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับที่เป็นมีโอกาสได้อีกเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นตัว Club Buddy นะครับ Club Buddy Club Buddy นะครับ Club Buddy ของเรานั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้นะตัวนี้เขาก็จะให้ของขวัญเป็นยังไงอ่ะมีโอกาสให้โทเค็นที่เป็น gumdrop เหมือนกันนะฮะโอเคก็สุ่มสุ่มเนาะเพราะว่าไอเทมในเกมเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายนะครับ แล้วก็อะไรอีกครับเป็นนะครับได้จากการตี stick bug นะครับ stick bug เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าในการ ตี stick bug แต่ละครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกของมันน่าจะเป็นอะไรเขาเรียกอะไร Stignium Stignium นะครับที่ออกมาเยอะแยะเลยครับก็มีโอกาสที่จะ drop เป็น gumdrop นั่นเองนะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับก็คืออันนี้จะเป็นขั้นสูงหน่อยนะครับสำหรับผู้ที่มีเขาเรียกว่า Supreme Star Amulet นะครับแต่ว่าต้องเป็น Gummy Star นะครับ Gummy Star เนี่ยก็ในส่วนของการ เวลาที่เราใช้ passive ของ Gummy Star ออกมาแล้วเนี่ยครับหลังจากใช้ตอนที่ Gummy Star มันระเบิดหรือว่าแตกออกมาเนี่ยเขาก็จะให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหรียญ Honey Token เนาะพร้อมกับตัว gumdrop token นะครับใน field นั้นๆ ที่เราฟาร์มอยู่นะครับ ก็มากน้อยก็แล้วแต่เงื่อนไขของมันนะครับโอเค อะไรอีกนะครับ ต่อไปครับก็เป็นเรียกว่าเป็นอย่างสุดท้ายเลยนะครับที่จะแนะนำนะครับก็คือการใช้ ticket นะครับในการซื้อนะครับ ticket ในการซื้อนะครับ ก็ตรงนี้นะครับอยู่ตรง field ของBamboo นะครับมีเครื่องนะครับก็คือเป็น gumdrop shop นะครับก็สามารถใช้ ticket ซื้อได้เลยนะครับนะฮะก็กดไปเลยครับก็ในการซื้อนะครับ gumdrop ด้วย ticket เนี่ยก็จะมี rate บอกอยู่นะครับก็คือใน หนึ่ง ticket เนี่ยก็จะซื้อได้3 gumdrop นะครับก็ เลือกกันไปนะครับ10ก็30นะครับ100 100 ticket ก็ได้300 gumdrop นะครับก็ถ้าใคร Ticket เหลือใช้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ <laughs> มารับที่ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือตัว gumdrop Shop นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมีในส่วนของ การใช้โค้ดต่างๆนะครับ เพื่อ อะไรอ่ะเพื่อที่จะให้ได้gumdrop มานะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะลองวางโค้ดไว้ให้แล้วกันนะครับ เพราะว่าโค้ดบางตัวเนี่ยมันได้ หมดอายุไปแล้วนะครับ แล้วก็บางตัวก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวพี่วางไว้ให้ในdescription หรือไม่งั้นก็ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ ก็น้องๆก็ไปตามใส่ดูแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับเรื่อง gumdrop วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็มีวิธีหาประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ว่าอยากได้เร็วๆนะครับ วิธีที่ได้เร็วที่สุดก็คือการทำซ้ำสม่ำเสมอ นะครับในส่วนของแต่ละวันนะครับในพี่จะแนะนำก็คือการตี monster เนี่ยนะให้พยายามตีสักทุกๆ ครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันน่าจะเกิดเกือบทุกตัวและก็จะมีในส่วนของพวกหมาป่าหรือแมงมุมเนี่ยที่มันยังไม่เกิดนะครับ แต่ว่าพวกladybug หรือว่า mantis นะครับหรือว่า rhino ไม่ใช่ spider ดีครับคือ scorpion แมงป่องอะไรพวกนี้นะครับ ก็น่าจะเกิดครบแล้วนะครับ ก็ให้พยายามเดินตีนะครับเรื่อยๆนะครับ มันก็จะได้ เยอะขึ้นนะครับ ได้เยอะขึ้นกว่าเราแบบ ไป วิ่งไปวิ่งมานะครับ อันนี้คือมันไม่ได้นะครับ แล้วมันจะกลายเป็นว่าเราเหมือนว่าหาได้ยากอะไรประมาณนี้ครับ โอเคเนาะก็จะประมาณนี้ฝากไว้แล้วกันนะครับ ก็ ยังไงเนี่ยใครชอบนะครับ หรือว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด แชร์หรือว่ากด Subscribe นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ ติดตามพี่นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ เดี๋ยว ยังไงถ้าใครอยากได้ให้ทำวิธีให้อะไรนะให้ บอกวิธีหาอะไรอีกเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้นะครับ โอเค ไปแล้ว